เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup
12:05 น.นายกรัฐมนตรีเผยจะเปิดให้ประชาชนประเมินผลงานภาครัฐยอมรับโควิดทำให้ต้องปรับตัวเพื่อเข้าสู่โลกใหม่ 12:18 น.ชวนรับมอบรายงานศึกษาแก้รัฐธรรมนูญเตรียมบรรจุเป็นวาระการประชุม 9 กันยายนพีรพันธ์ย้ำเป็นการสรุปเชิงวิชาการทั้งสองด้าน 12:34 น.วิษณุไม่ตอบปมสู้คดีเหมืองทองโยนถามสุริยะพร้อมแจงตอบสถานะเทพไทยยืนยันว่าไปตามที่นักข่าวถาม 12:42 น.ชลน่านจี้นายกรัฐมนตรีรับผิดชอบความเสียหายสั่งปิดเหมืองทองหรือจะให้คนไทยทั้งประเทศต้องยอมรับกับความผิดพลาดของการใช้มาตรา 44 ล่าสุด 12:51 น.เจ้าหน้าที่วิสามัญคนร้ายหนีคดีกบดานในพื้นที่อำเภอลานสกาหลังยิงต่อสู้เจ้าหน้าที่เจ็บ3นาย
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INN News Roundup